แม่นางครับ เหมือนจะมีคนป่าหรือว่าคนรู้จักของผมอะแม่นางเป็นเพื่อนเป็นรุ่นพ่อผมก็ว่าได้ มาก่อไฟไว้แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนต่อ เขาอาจจะไปหาของป่าหรือเปล่าครับแม่นาง แต่แม่นางชอบผ้าถุงผืนนี้มากแม่นางชอบใส่ มันดูใส่สบายแม่นางบอกเงี้ยใส่สบายแล้วก็ผ้าคลุมหัวคือแม่นางใส่ประจำอยู่แล้วทุกคน
ไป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 ใครเจอก่อนชนะแม่นาง
สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดี PFC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวทุกคนนะ แล้วก็ไม่ได้มากับเล็กไม่ได้มากับน้องกิจหรือว่าน้องต้นไม้ทุกคน แต่ผมมากับแม่นางดวงฤดีพี่นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านคนป่าแต่ยังไม่ถึงทุกคน ผมอยากพาแม่นางดวงฤดีมาทำความรู้จักกับบาลูคนป่าหรือว่าอยากพามาเจอสถานที่ในป่าที่ผมสร้างที่พักไว้ ซึ่งมันอารมณ์เหมือนที่แม่นางอยู่ที่บ้านของแม่นางเลยพี่ ตอนเนี้ยบ้านคนป่าปลอดภัยดีละผมกับบาลูมาเฝ้า 2-3 วันที่ผ่านมา ไม่เจอวิแววพวกโจรละตั้งแต่ปิดชีพไอ้คนนั้นไปที่มันแอบมาอยู่ ซึ่งคาดว่ามันก็คงเป็นพวกเดียวกับพวกไอ้สิงห์ที่เป็นโจรเมืองลับแลผมมั่นใจว่ามันคงไม่กล้ามาอีกแล้วพี่ครับผมเลยกล้าพาแม่นางคนนี้มาแม่นางดวงฤดี ซึ่งแม่นางก็บอกว่าอยากเข้ามาเจอเหมือนกันว่าบ้านในป่าที่ผมพูดถึงอะเป็นแบบไหนเหมือนกับบ้านของนางหรือเปล่า feel เดียวกันหรือเปล่า feel เหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันว่าแม่นางจะดีใจหรือเปล่าแล้วก็บาลูบอกว่าจะเข้ามาที่นี่แต่ผมไม่รู้ว่าบาลูมาถึงหรือยังเดี๋ยวไปดูกันว่าบาลูตกใจที่เจอแม่นางไหมหรือว่าแม่นางตกใจที่เจอบาลูไหมโอเคพี่ฝาก PFC ที่ดูคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ทีนะครับผมแม่นางพร้อมไหมครับแม่นางโอเคแม่นางพร้อมเหมือนกล้องผมมัวๆทุกคนขออภัยนะอาจเป็นเพราะฟิล์มกันรอยมีปัญหาทุกคนก็อาจจะมัวๆบางช่วงก็ขออภัยทีนะครับผมไปเชิญรับชมคลิปครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับแม่นางก็เดินทางอยู่ทุกคนนะใกล้ถึงละอีกไม่เท่าไหร่แม่นางเหนื่อยไหมแม่นาง <laughs> เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วแม่นางอีกนิดเดียวครับผม จะพาแม่นางไปนั่งพักที่บ้านคนป่าทีเดียวเลยจะไม่เสียเวลามากทุกคนนะเพราะว่าผมกับแม่นางก็เดินมาได้พักใหญ่ๆแล้วพี่ก็มีเดินไปบ้างพักไปบ้างพี่ไม่ใช่ว่าเดินรอทางนะ ไม่ใช่ว่าจะพาแม่นางทรมานเดินตลอดเวลาเลย ผมก็เข้าใจความรู้สึกของแม่นางที่เดินทางในป่ามันก็เหนื่อยเป็นนะทุกคนนะ ถามว่าผมตื่นเต้นไหม ผมก็ตื่นเต้นที่ได้พาแม่นางมาพี่แล้วก็อย่างผมก็ไม่ได้ทำผิดกฎนะ ผมขอพ่อแม่แม่นางแล้วแต่ผมแค่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ผมไปหาแม่นางเฉยแต่พี่ก็อาจจะเบื่อเพราะว่าไปที่เดิมๆเจอเรื่องเดิมๆเจอทางเดิมๆก็คงจะเบื่อ ผมเลยไปรับแล้วก็พามาที่นี่เลย แม่นางครับ ถึงแล้วครับแม่นาง ผมก็ให้แม่นาง ใส่เสื้อจากบ้านมาก่อนหนึ่งตัวพี่เป็นเสื้อที่ให้แม่นางใส่แต่แม่นางชอบผ้าถุงเลยไม่อยากเอาผ้าถุงออกอยากใส่มาอย่างนี้แล้วก็มีเสื้อชั้นใน เสื้อสีเขียวเป็นเสื้อยืดของผมเองให้แม่นางใส่ชั้นหนึ่งทุกคนแล้วก็รองเท้าก็หามาให้แม่นางใส่นะทุกคนนะ ไปดูแม่นางว่าจะชอบหรือเปล่าไป แม่นางครับ เหมือน จะมีคนป่าหรือว่า คนรู้จักของผมอะแม่นางเป็น เพื่อนเป็นรุ่นพ่อผมก็ว่าได้ มาก่อไฟไว้แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนต่อ เขาอาจจะ ไปหาของป่าหรือเปล่าครับแม่นางน่าเป็นบาลูมาก่อไว้ทุกคนกองไฟนะผมมั่นใจเพราะว่า จุดนี้เป็นจุดที่เราจะก่อไฟประจำ บาลู บาลู น่าจะออกไปหาของป่าหรือไม่ก็หนึ่งอย่างคือกลับแล้วหรือเปล่าอาจจะมาถึงนานแล้วหรือเปล่า เพราะบาลูก็มาไปที่นี่นะก็มาดูความเรียบร้อยแล้วก็ มาใช้ชีวิต ที่นี่ในบางวันนี่พี่แม่นางสวยไหมครับแม่นางแต่มันจะเก่าหน่อยเพราะว่าผมยังไม่มีเวลามาเปลี่ยนพื้นใหม่ครับแม่นาง แม่นางก็ใส่รองเท้าที่ผม <laughs> เอาตรงนั้นก็เป็นรองเท้าที่ของพี่สาวผมแหละ ที่ แบบเขาไม่ได้เอาไปนะอยู่ที่บ้านผมเลยให้แม่นางใส่ก่อนแล้วก็เสื้อยืดผม แต่แม่นางชอบ ผ้าถุงผืนนี้มากแม่นางชอบใส่ มันดูใส่สบายแม่นางบอกเงี้ยใส่สบายแล้วก็ผ้าคลุมหัวคือแม่นางใส่ประจำอยู่แล้วทุกคน แม่นาง ไปนั่งเล่นตรงน้ำได้ตรงนั้นมีลำน้ำอยู่แม่นางมาดูไหมครับ เดี๋ยวแม่นางอยากจะ ล้างตัว แก้แบบว่าตัวเหนียวหรือว่าตัวแบบแม่นางมีเหงื่ออย่างเงี้ย แม่นางล้างตัวนี้ก่อนได้แม่นางตรงนี้แม่น้ำสวยมากแม่นาง แม่นางไปดู น้ำนะ แม่นางชอบไหมครับ นั่งตามสบายแม่นางเดี๋ยวผมยืนดูตรงนี้ให้ครับไม่ต้องกลัวครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ครับตั้งกล้องไม่ค่อยดีทุกคนนะเริ่มมีปัญหาแล้ว แม่นางน้ำเย็นนี้ไหมครับ แม่นางทานข้าวมาหรือยังครับแม่นาง แม่นางครับ แม่นางทานข้าวมาหรือยังครับ อ๋อทานมาแล้ว พี่ผมก่อนหน้านี้ผมเคยพาแม่นางไปเที่ยวบ้านผมนะทุกคนนะ แต่ผมไม่ได้พาไปที่บ้านหลังที่ไปยืนหมู่บ้านแต่พาไปที่ไร่ที่ ผมได้สร้างบ้านต้นไม้กับน้องชายผมพาแม่นางมาจุดนั้น ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมอยากให้แม่นางเป็นส่วนตัวไม่อยากกดดัน มากเกินไปหรือว่าไม่อยากให้มีใครคอยถ่ายผมก็เข้าใจความรู้สึกนะ ความส่วนตัวคือความส่วนตัวพี่เราจะไม่ถ่ายไม่อะไรผมก็ให้แม่นางเป็นส่วนตัวมากที่สุดแล้วก็ได้พักผ่อนเต็มที่ได้มาเจอที่ที่ของผมแม่นางบอกว่าชอบมากพี่ ถึงผมไม่ถ่ายคลิปไว้แต่ว่าผมสามารถมาพูดต่อได้ว่าแม่นางชอบจริงแม่นางครับ ที่แม่นางไปเที่ยวบ้านผมที่ไร่อะแม่นางชอบไหมครับแม่นาง มันดูธรรมชาติดีไหมครับแม่นาง พ่อแม่ผมมันตกใจนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะขอแม่นางถ่ายไปที่บ้านผมจริงๆ ให้พี่ FC ได้เห็นนะรอบนี้ขออภัยจริงๆว่าผมได้บอกว่าจะขอถ่ายแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายนะ ที่ผมไปรับแม่นางมาจากที่ของแม่นางแล้วก็ บอกว่าจะถ่าย PFC ดู แต่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะผมอยากให้แม่นางเป็นส่วนตัวพักผ่อน ต้องขออภัยพี่ที่ไม่ได้ดูแล้วก็ ถ้าทำให้ใครพี่คนไหนแบบไม่พอใจขออภัยทีนะครับผม แม่นางครับ น้ำเย็นมากับฝั่งที่แม่นางอยู่ไหม พี่แม่นางแกแอบยิ้มในผ้าผมเห็นนะทุกคนนะแต่แกไม่กล้ามองกล้องพี่ผมเข้าใจว่าแกก็ คงจะ เขินๆอายๆทุกคนนะผมรู้นะผมมั่นใจเลย เดี๋ยว ผมจะให้แม่นางได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็ผมจะ หาหอยหาปูหากุ้งมาย่างกินกับแม่นางหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าคนป่าหรือว่าบาลูจะกลับมาอีกหรือเปล่านะ อาจจะก่อไฟไว้แล้วก็ตัวเองกลับไปหรือเปล่าเพราะผมบอกแกว่าผมอาจจะมาช้าหน่อย เพราะจะพาแม่นางมาทำความรู้จักกับแกแต่แกคงจะรอไม่ไหวแล้วมั้ง คงจะกลับบ้านไปทุกคนนะ กลับถ้ำไปแล้ว ที่แม่นางก็ชอบที่นี่มากแกขอนั่งนี้นานๆอยู่ว่าเงี้ย ก็เข้าใจแล้วก็ให้แกนั่งพี่ผมก็ให้แกพักผ่อนเต็มที่ ผมไปนั่งคุยแกข้างๆพี่แล้วก็เอาวิวบรรยากาศให้พี่ FC ดูนะครับผม
ชอบไหมครับ อากาศดีมากนะ นี่อากาศดีจริงๆนะ สุดท้ายผมได้เจอบาลู และแม่นางทำความรู้จักกับบาลูมากเลย ปลานี่ ปลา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  ปลา ปลา จะลองหาปูแล้วคนเผื่อเจอปูให้แม่นางกิน ย่างกิน นี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่ยังสุกเลย นี่ เดี๋ยวนี้นะ นี่ อากาศดีมากทุกคนที่ ถ้าเราขึ้นไปนั่งข้างบนจะบอกว่ายังไง แต่ถ้ามาแบบว่ามีคิวก่อนจะนั่งแบบนานๆจะนั่งดูบรรยากาศมันก็ตามสบายครับผมไม่ห้ามเลย ไปดูข้างหน้าก่อนนะไปดูปูก่อน มาฟ้า ไปนี่นะ เรามาหาปูไหม ปูนะพี่นะ โอ้โห เก็บไปถุงก็ได้ พี่ครับ
ผมว่า จะทำกิจกรรมกับแม่นางดีกว่าหาปูแข่งกัน แล้วก็ลองใช้ชีวิตแบบคนป่าเหมือนแบบชีวิตในป่าเหมือนกับแม่นางสองคนนะพี่นะ คงจะดีน่าดูทุกคนถ้าแม่นางชอบผมก็ชอบนะทุกคนนะ ไปหาปูแข่งกับแม่นางกัน พี่ครับนี่ครับผมให้แม่นางดวงฤดี ลองหาปูหาปลากับผมนะทุกคนนะ เล่นเกมแข่งกันว่าใครจะเจอก่อน ใครเจอก่อนก็ได้เปรียบก็ชนะไปทุกคนเล่นเกมกับแม่นางกันสองคนทุกคนนะ จะหาปูหาปลาแข่งกัน แม่นาง แม่นางครับ ใครเจอก่อนชนะนะ มา แม่นางครับ ผมขอถามแม่นางกันหนึ่งได้ไหม ทำไมแม่นางถึงใส่ผ้าโพกหน้าผืนนี้บ่อยจังครับ อ๋อตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมครับ อ๋อพี่ผมว่าผมก็ สงสัยทำไมแม่นางกันชอบใส่ผ้าโพกหน้าผืนนี้ประจำเลย เนี่ยว่าแม่นางให้มาตั้งแต่เด็กแล้วพี่ ติดตัวมาตั้งแต่เด็กเลยพี่แล้วเลยแบบ ชินกับการมีผ้าโพกหน้าผืนนี้เหมือนมีการเหมือนแม่ได้ไปด้วยกับแม่นางตลอดเวลาใช่ไหมครับอ๋อมันอยู่กับแม่ตลอดเวลา แต่ว่าแม่นางยังมีชีวิตอยู่ทุกคนนะยังไม่เสียทุกคนนะยังอยู่ที่บ้านอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าความผูกพันของผ้าโพกหน้าผืนนี้กับแม่นางมันมากกว่าที่เราจะรู้อะทุกคน เจอไหมแม่นาง ลองเปิดดู แม่นางเคยหาไหมตอนเด็กเคยหาไหม อ๋อแม่นางก็เคยหาพี่ เราอยู่ตามซอกหินแม่นาง ไหนปลา ตัวใหญ่ไหมแม่นาง อ๋อพี่ แม่นางเคยหาตอนเด็กดิพี่แม่นางบอกเคยหา ปลา ที่บ้าน แถวบ้านแม่นางอ่ะอยู่ในป่าใช่ไหมครับที่ผมไปเจอใช่ไหม อ๋อ ถือว่าแม่นางก็ไม่ธรรมดานะมีประสบการณ์ชีวิต ใครเจอก่อนชนะแม่นาง
แม่นางครับ ผมว่าเราคงไม่เจอปูแล้ววันนี้ เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันพวกดินมันน้อยไปพี่ ดินที่เป็นดินเหนียวๆเงี้ยปูชอบอยู่มากกว่านะ แต่เป็นดินทรายอย่างนี้ปูไม่ค่อยอยู่หรอกทุกคนผมมั่นใจนะ แม่นางระวังลื่นนะแม่นาง ข้างล่างไม่ไปนะแม่นางน้ำมันลึกหน่อยแม่นาง ระวังลื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งพักกันก่อนแม่นาง วันนี้คงไม่เจอปูกับปลาแล้วพี่เพราะว่า มันหายากพอสมควรนะปูเจอเอ้ยปลาเจอพี่แต่ปลาตัวเล็กกินไม่ได้ เดี๋ยว ผมขอพาแม่นางไปนั่งพักข้างบนบ้านก่อน แม่นางไปนั่งพักก่อนไหมครับแม่นาง อ๋อระวังล้มระวังล้ม แม่นางระวังล้มนะแม่นาง นั่งพักข้างบนบ้านก่อนแม่นาง พี่ถือว่าวันนี้ได้มา แชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตในป่ากับแม่นางทุกคนนะถามว่ามัน ใช้ความลำบากมากไหมก็ไม่พี่แล้วก็ ถามว่ามันสบายไหมก็ไม่สบายนะทุกคนนะ ก็พอดีพอดีพี่ได้ มา เนี่ย พาแม่นางมาเจอสิ่งที่เราอยากให้แม่นางเจอคือที่พักของคนป่าที่เราสร้างเองแล้วก็แม่นางบอกว่า มันต่างกันแค่ ตัวหลังคาที่ไม่เหมือนของแม่นางนะ อย่างอื่นที่เราใช้วัสดุในป่าคือพวกไม้ก็เหมือนกับบ้านแม่นางอยู่ในป่าพี่แม่นาง มันคล้ายๆกับของแม่นางไหม ที่บ้านแม่นางในป่า คล้ายๆกัน <laughs> แต่มีโอกาสผมอยากจะเข้าไปถ่ายให้พี่ FC เห็นนะแต่ว่ารอให้เขามั่นใจในตัวผมก่อนให้พ่อแม่แม่นาง ไว้ใจผมก่อนนะเราถึงกล้าไปถ่ายพี่ เพราะผมก็รู้แล้วว่า ความไว้ใจแต่ละคนมันไม่เหมือนกันทุกคนนะความไว้ใจระยะเวลาต่างๆมันต้องใช้เวลาทุกคน <sighs> เดี๋ยวผมต้องหาเวลามา ต่อเติมแล้วก็มาปรับปรุงให้แม่นางเพราะว่ามันมีไม้บางจุดที่มันหักครับแม่นาง ผมเคยปลูกพืชผักที่นี่ด้วยแต่ว่าไม่รอดครับแม่นางเพราะว่าอยู่ใต้กอไผ่นี้มันไม่สังเคราะห์แสงแม่นาง แม่นางมีความสุขไหมครับแม่นาง พี่สังเกตผิวพรรณแม่นางดีมากนะพี่ แม่นางเป็นคนดูแลผิวดีมากหรือว่าเพราะอยู่ในป่าไม่ค่อยโดนแดดหรือเปล่า ทำให้ผิวแม่นางขาวแล้วก็สะอาดสะอ้าน ดูธรรมชาติมากๆเลยพี่ เสียดายผมว่าบาลูนะกลับแล้วทุกคนผมมั่นใจนะเพราะว่าถ้าไม่กลับคงกลับมาที่นี่นานละ น่าจะกลับแล้วทุกคนเสียดายจังไม่ได้เจอเลย แม่นางถ้าอยากเล่นน้ำก็เล่นน้ำได้นะแม่นาง ถ้าอยากจะล้างเนื้อล้างตัวแม่นางตามสบายนะครับ เดี๋ยวผมจะหันหน้าหันตาไปที่อื่น ผมไม่แอบมอง ไม่ต้องกลัวเลย โอเคพี่ครับ ผมขอให้แม่นางพักผ่อนก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงถ้าบาลูกลับมาหรือว่าบาลูยังไม่กลับที่ถ้ำอย่างเงี้ย ถ้าเจอบาลูจะขอถ่ายอีกรอบนึงทุกคน ก็ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจให้ผมกับแม่นางดวงฤดีทุกคนนะ แม่นางผมขอหวัดดีหน่อยได้ไหมแม่นาง สวัสดีทีหนึ่งได้ไหม ดูบ๊ายบายแม่นาง บ๊ายบายได้ไหมครับ ทำยังไงแม่ โบกมือหน่อยได้ไหมแม่นาง โบกมือให้พี่ๆ FC หน่อยได้ไหมครับ <laughs> โอเค ไม่ถือว่าบังคับนะทุกคน แม่นางเต็มใจทำ โอเค ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ